สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาชมช่องเกษตรบ้านๆนะครับ คลิปนี้ผมมีอาหารเสริมหรือผลิตภัณฑ์นะครับที่ เหมาะแก่การที่ว่าเราไปให้น้องสัตว์นะครับรับประทานเนาะเอาไปคลุกเคล้าหรือว่าเอาไป ผสมละลายน้ำแล้วก็ให้น้องสัตว์กินก็ได้ คล้ายๆกับโตไวจังที่ผมเคยรีวิวเอาไว้นะครับก่อนหน้านี้ก็มีเพื่อนๆเข้าไปสั่งซื้อแล้วก็เอาไปใช้กันก็ใช้ได้อยู่เหมือนกันมีอยู่หลายท่านเหมือนกันก็ขอบคุณมากๆนะครับที่อุดหนุนในส่วนของโตไวจังนะครับ ตั้งแต่วันที่ผมรีวิวจนถึงปัจจุบันนะครับโตไวจังก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ผมใช้มากันอย่างต่อเนื่องนะครับให้น้องสัตว์ ให้ปลาคลุกเคล้ากับอาหารปลานะครับปัจจุบันนี้ก็มาเพิ่มเติมนะครับมาผสมน้ำให้กับน้องวัวทานด้วย นะครับส่วนวันนี้ก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมจะมาเสริมนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ชื่อว่า แอนโนพลัส นะครับ หลายๆท่านอาจจะ น่าจะเคยใช้บ้างแล้วนะครับคิดว่านะสำหรับ ตัวแอนโนพลัสเนี่ยจะใช้กันเยอะส่วนมากจะใช้กันกับน้องวัวนะครับโซนภาคใต้เนี่ยจะใช้กัน ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะก็คือ มันใช้ได้2อย่างนะครับแอนโนพลัสเนี่ยแต่ก่อนที่จะไปบอกวิธีการใช้นะก็เดี๋ยว แอนโนพลัสเนี่ยมันก็คือเป็นตัวอาหารเสริมนะครับเป็นอาหารเสริมคล้ายๆกับ โตไวจังนั่นแหละนะครับ คล้ายๆกับโตไวจังนะครับแต่ว่าโตไวจังเนี่ยมันจะเป็น เหมือนเป็นน้ำนะครับเป็นไคโตซาน นะที่ว่าเราจะละลายน้ำหรือว่าคลุกเคล้ากับอาหารสัตว์นะครับส่วนตัวนี้มันจะเป็นผงนะครับก็ในนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบพวก แร่นะครับเป็นแร่มันจะมีแบบแร่ซิลิคอนมีเหล็กมีแมกนีเซียมมีโพแทสเซียมเนี่ยอยู่ในนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาให้ดูนะครับว่าประโยชน์ของเขาเนี่ยของแอนโนพลัสเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็แร่ที่เขาใส่มาให้มีเป็นแร่ชนิดใดบ้างมีกี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งด้านหลังซองเขาเนี่ยเขาเขียนรายละเอียดไปค่อนข้างที่จะชัดเจนมากๆนะครับ ก็เป็นเรียกว่าเป็นอาหารเสริมนะครับที่เราสามารถนำไปละลายน้ำคล้ายๆกับตัวไวจังเนี่ยนะครับเอาไปละลายน้ำหรือคลุกเคล้ากับอาหารแล้วก็เอาให้สัตว์กินก็ได้นะครับโอเคมาเดี๋ยวผมพามาดู หลังซองนะครับมาให้เพื่อนๆได้ดูกันอย่างแบบละเอียดนะครับ ให้ได้ดูกันแบบเต็มๆเลยนะครับว่าประโยชน์ของเขาแร่ธาตุที่เขาให้มามีแร่ธาตุอะไรบ้าง มี ใส่มาให้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งฉลากด้านหลังเนี่ยเขาเขียนไว้ให้ค่อนข้างที่จะชัดเจนมากๆนะครับโอเคไปเดี๋ยวผมพามาดูคุณสมบัติประโยชน์นะครับด้านหลังซึ่งปัจจุบันเนี่ย ผมใช้ควบคู่กันนะครับกับโตไวจังแล้วก็แอนโนพลัสนะครับใช้คู่กันได้นะครับไม่มีปัญหานะก็ดีด้วยนะครับไอโตไวจังเนี่ยเพื่อนๆที่รับชมช่องของผมในเกษตรบ้านๆเนี่ยน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าผมทำการรีวิวมา นานมากๆนะครับประมาณสัก 3-4 ปีแล้วแหละที่ผมได้ทำการรีวิวเอาไว้ครั้งแรกนะครับจนปัจจุบันผมก็ยังใช้อยู่นะครับแล้วก็นี่ก็ขวดที่ซื้อมาไม่นานนี่ฉลากยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับยังใช้อยู่สม่ำเสมอนะครับก็เหมือนเดิมนะครับถ้าว่าสนใจยังไงทั้ง2อย่างเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์นะครับที่ว่าสามารถกดลิงก์แล้วก็ไปสั่งซื้อในแอป Shopee ได้เลยนะครับแล้วก็ร้านที่ผมจะแนบลิงก์ไว้ให้นั้นจะเป็นร้านที่ผมสั่งซื้อมานะครับดังนั้นเพื่อนๆที่สั่งซื้อมันจะเป็นโตไวจังหรือจะเป็น แอนโนพลัส ก็จะได้ร้านเดียวกับที่ผมสั่งซื้อนะครับ กดใต้ลิงก์ได้เลยนะครับมันจะเชื่อมไปหาแอปของ Shopee นะครับโอเคมาเดี๋ยวพามาดูคุณสมบัติประโยชน์ด้านหลังของ แอนโนพลัส กันครับ มาครับเดี๋ยวพามาดูประโยชน์นะครับของ แอนโนพลัส ก็ หลังซองเขาก็จะมีอยู่12ข้อนะครับที่เขา ระบุไว้ฉลากหลังซองนะครับ นี่เห็นไหมสร้างภูมิคุ้มกันนะครับดูดซับสารพิษ นี่นะครับข้อ2ก็กำจัดเชื้อโรค ในลำไส้นะข้อ3ก็ให้แร่ธาตุที่เป็นประโยชน์แคลเซียมแมกนีเซียมโพแทสเซียม ข้อ4ก็ช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับกระดูกนะครับเปลือกไข่เกล็ดอะไรอย่างนี้แหละ ข้อ5ก็คือเพิ่มความเจริญเติบโตเพิ่มน้ำหนักข้อ6ก็ สร้างสุขพลานามัยนะครับให้ร่าเริงแจ่มใสลด FCR นี้ผมไม่แน่ใจนะว่าอยู่ในพวก น่าจะเป็นกลุ่มของ ไข่ไก่หรือเปล่าไข่ไก่แล้วก็โคนมหรือเปล่านะครับ ข้อ8ก็เพิ่ม ความสมบูรณ์นะครับ ของพันธุ์ของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เห็นไหมการผสมก็อาจจะทำให้ติด ได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างนี้เนี่ยนะครับ นี่ก็ดูเลยนะครับ อย่างข้อ10นี่ก็คือ ป้องกันน้ำเสียได้ด้วยนะครับก็ นำไปใช้กับอาหารปลานี่ก็คลุกเคล้ากับอาหารปลานี่ก็ค่อนข้างที่จะ โอเคนะครับถือว่าเราเป็นการ บำบัดน้ำนะครับแล้วก็ป้องกันน้ำเสียในบ่อไปในตัวนะครับ เนี่ยมันด้านล่างก็จะเป็น ส่วนประกอบนะครับของแอนโนพลัสที่เขาจะให้มานะครับก็มีแร่ซิลิคอนนะครับ 68% แร่เหล็ก แมกนีเซียม โพแทสเซียมอลูมินาแคลเซียมโซเดียมโพแทสเซียม เห็นไหม ชัดเจนมากๆนะครับระบุเป็นเปอร์เซ็นต์มาให้แบบค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยนะ ส่วนฝั่งด้านนี้ก็จะเป็น วิธีการผสมนะเห็นไหม อันนี้คลุกเคล้ากับอาหารสัตว์นะอันนี้อ้างอิงจากที่ผมใช้อยู่นะครับก็คือเอาไปคลุกกับอาหารปลานะผมจะใช้อาหารปลาครึ่งกิโลนะครับแล้วก็โรยแอนโนพลัสเนี่ย ไป 2 ช้อนโต๊ะนะครับโรยบนอาหารนะครับโรยบนอาหาร2ช้อนโต๊ะแล้วก็ เอาเนี่ย นะครับ เอาโตไวจัง 1 ช้อนนะครับ ผสมใส่ฟอกกี้น้ำ100 ซีซี แล้วก็ฉีดพรมไปในอาหารแล้วก็คลุกเคล้าคลุกเคล้าคลุกเคล้าไปเรื่อยๆนะครับคลุกเคล้าให้ แร่ของแอนโนพลัสเนี่ย ไปเคลือบกับมาอาหารปลานะครับ นะส่วนใครที่ไม่มีโตไวจังนะครับก็เอาน้ำเปล่า ใส่ในฟอกกี้นะครับสัก แล้วก็ใส่ในฟอกกี้แล้วก็เอาไปฉีดพรมนะครับให้อาหารมันพอได้แบบชื้นๆนิดนึงนะครับพอได้จะคลุกเคล้าให้แร่เนี่ย แอนโนพลัสเนี่ยมันไปเคลือบกับที่อาหารปลานะครับก็ได้นะครับแต่ของผมก็คือจะเอาโตไวจังเนี่ย1ช้อนโต๊ะแล้วก็ผสมน้ำ100 ซีซีใส่ฟอกกี้แล้วก็พรมที่อาหาร นะครับส่วนน้องวัวนะครับผมจะให้โดยวิธีการละลายน้ำนะครับ นี่นะครับก็คือละลายน้ำให้น้องวัวกินนะก็เอา น้ำ5 ลิตรนะครับแล้วก็ ตักแอนโนพลัส1ช้อนถึง2ช้อนก็ได้นะครับแล้วก็คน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 แล้วก็ให้น้องวัวดื่ม นะครับนี่คือวิธีการใช้ของผมนะสำหรับปลาเนี่ยผมจะใช้โดยวิธีการคลุกไปกับอาหาร นะครับส่วนน้องวัวผมก็ ละลายนะครับไปกับให้ละลายไปกับน้ำให้น้องวัวดื่มนะครับแล้วก็ข้อมีก็ควรระวังด้วยนะ ควรหลีกเลี่ยงวันที่ทำการฉีดวัคซีนนะครับน้องวัวนะ สำหรับ สัตว์เลี้ยงของเพื่อนๆท่านใดที่มีการฉีดวัคซีนอะไรอย่างเงี้ยก็ให้วันที่น้องฉีดวัคซีนก็หลีกเลี่ยงนะครับหลีกเลี่ยงเนาะส่วน ถ้าเลี้ยงแบบสไตล์บ้านๆนะผมคิดว่าคงไม่มีฉีดวัคซีนหรอกนะครับเลี้ยงวัวตามบ้านๆเลี้ยงไก่อะไรเงี้ยตามบ้านๆเนาะไก่ไข่อะไรอย่างเงี้ยคงไม่มีฉีดวัคซีนอะไรอย่างเงี้ยก็ สามารถเอาไปใช้นะครับ ได้เลยนะนี่ใช้ได้หลายอย่างครับน้องหมาน้องแมวอะไรใช้ได้หมดนะครับ นี่เห็นไหมน้องหมาน้องแมวน้องม้าอะไรอย่างเงี้ยใช้ได้หมดเลยนะครับ โอเคนะครับก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับในส่วนของ แอนโนพลัสนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผมใช้มาสักระยะใหญ่ๆแล้วนะครับอันนี้เป็นถุงที่2หรือว่าถุงที่3แล้วแหละที่ผมได้ใช้มาเนาะก็ดูอาการของน้องวัวน้องปลาไปสักพักหนึ่งนะครับก็มันดูว่ามันดีนะครับก็เลยเอามาแนะนำนะครับให้เพื่อนๆที่อยากจะ หาอาหารเสริมนะครับให้น้องวัวหรือว่าสัตว์เลี้ยงที่ว่าเราเลี้ยงอยู่เนี่ย ได้ทานกันนะครับได้ทานกันเนาะก็อยู่ในกลุ่มเป็นอาหารเสริมก็แล้วกันนะครับเพราะปกติน้องวัวเนี่ยเราก็จะมีการซื้อวิตามิน หรือว่าตัวอาหารเสริมเนี่ย ให้น้องวัวทานอยู่แล้วนะครับ ส่วนโตไวจังอันนี้ก็ อย่างเหมือนเดิมนะครับคุณสมบัติของเขาก็สามารถย้อนไปดูรีวิวได้เนาะผมอาจจะทำคลิปลงแบบย้อนไปสัก 3-4 ปีนะครับจะมีคลิปที่ผมรีวิวโตไวจังอยู่แล้วก็มีเพื่อนๆหลายท่านนะที่ว่า ดูคลิปแล้วก็ไปสั่งซื้อแล้วก็ใช้ด้วยนะครับวันนี้นะคลิปนี้เนี่ย2อย่างนี้นะครับหากเพื่อนๆสนใจนะครับอยากที่จะสั่งซื้อผมจะมีลิงก์ แนบไว้ใต้คลิปนะครับใต้คอมเมนต์นะกดไปที่คอมเมนต์นะครับจะมีลิงก์ที่ว่าจะเชื่อมไปหาแอป Shopee ได้เลยนะครับที่ผมทำแนบลิงก์ไว้ให้ก็คือป้องกันนะครับการ โดนแบบของปลอมมั่งของลอกเลียนแบบมั่งนะครับดังนั้น เพื่อนๆจะได้สินค้าที่ ร้านเดียวกับที่ผมสั่งซื้อมานะครับสำหรับทั้ง2อย่างเลยนะมันจะเป็น แอนโนพลัสแล้วก็โตไวจังนะครับโตไวจังเนี่ยยอดขายเยอะมากๆนะครับใช้ดีนะโตไวจังเนี่ยเป็นไคโตซานสำหรับสัตว์นะครับส่วนตัวนี้ก็คือฝากไว้ด้วยนะครับส่วนมากในภาคใต้จะใช้กับน้องวัวนะครับแต่จริงๆก็คือใช้ได้กับสัตว์ทุกชนิดเลยมันจะเป็นน้องหมาน้องแมวเราก็สามารถใช้ได้นะน้องหมาน้องแมวก็เอาไปผสมน้ำละลายน้ำแล้วก็ให้ น้องหมาน้องแมวดื่มนะครับอันนี้จะง่ายนะส่วนกับปลาก็อะไรที่สัตว์ชนิดไหนที่ใช้อาหารที่ต้องโรยไปในน้ำก็ให้คลุกไปกับอาหารนะครับแล้วก็พรมๆให้ตัวแอนโนพลัสเนี่ยเคลือบไปกับอาหารนะครับเดี๋ยวผมให้ดู เนื้อนิดนึงว่ามันจะเป็นเนื้อแบบไหนมันจะเป็นเนื้อแบบผงละเอียดเลยนะครับ นี่จะเป็นเนื้อแบบนี้นะครับแอนโนพลัส นะครับเป็นเนื้อแบบละเอียดเลยแหละนี่นะครับเป็นเนื้อแบบละเอียดมากๆนะครับ นี่เห็นไหมนะครับก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็ เลือกได้เลยนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับหรืออยากใช้ทั้ง2อย่างก็ได้นะครับอย่างของผมเนี่ยก็คือใช้ทั้ง2อย่างเลยนะครับทั้งแอนโนพลัสแล้วก็โตไวจังนะครับใช้ทั้ง2อย่างเนาะส่วนใครที่จะใช้แบบหลักการเดียวกับของผมนะครับในกรณีที่ น้องเลี้ยงปลาเลี้ยงกบเลี้ยงอะไรพวกนี้นะครับก็ เอาอาหารนะครับสำหรับผมนะผมเอาอาหารมาครึ่งกิโลนะครับแล้วก็ เอาโตไวจังนะครับ1ช้อนโต๊ะไปใส่ในฟอกกี้ละลายน้ำ100 ซีซีนะครับ100 ซีซีก็ขวด ลิโพขวด M100 อ่ะนะครับเอาไปละลายแล้วก็เทใส่ฟอกกี้นะแล้วก็ ใส่แอนโนพลัสไป2ช้อนโต๊ะนะครับโรยบนอาหารก่อนนะครับโรยแอนโนพลัสเนี่ยไปบนอาหาร2ช้อนโต๊ะแล้วก็เอาไข่โตไวจังเนี่ย นะครับฉีดพรม ลงไปบนอาหารแล้วก็คลุกเคล้าจากนั้นก็เอาไปโรยในบ่อเพื่อที่จะให้แอนโนพลัสเนี่ยมันเคลือบไปกับอาหารถ้าเราไม่ฉีดไม่พรมน้ำลงไปเนี่ยเวลาเราโรยแอนโนพลัสลงไปเนี่ยมันจะไปตกอยู่ตกตะกอนไม่ใช่ว่าตกตะกอนสิมันไม่ได้เคลือบกับที่อาหาร นะครับดังนั้นก็ให้เราพรมน้ำลงไปเพื่อที่จะให้แอนโนพลัสเคลือบกับอาหารเวลาเราโรยลงไปในน้ำปลามากินมันก็ได้ประโยชน์ส่วนแร่ที่ละลายไปนะครับมันก็จะช่วยไปป้องกันน้ำเสียด้วยนะครับโอเคยังไงฝากไว้ด้วยนะครับแอนโนพลัสและก็โตไวจังผมจะแปะลิงก์ทางร้าน Shopee ไว้ให้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ